เมื่อลัทธิจักรวรรดินิยมได้ผลักดันให้สยามต้องปรับประเทศให้มีความทันสมัยขึ้น หลักสำคัญประการหนึ่งคือการปรับปรุงระบบความคิดของผู้คนให้เตรียมพร้อมสำหรับการเข้ามาของนานาประเทศ จากการเสด็จประพาสต่างประเทศของล้นเกล้ารัชกาลที่ ห้า พระองค์ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาที่จะช่วยผลักดันให้เกิดผลดังกล่าว แม้ระบบการศึกษาแบบใหม่และวิทยาการที่เข้าสู่สยามจะเป็นของชาติตะวันตก แต่พระองค์ทรงมีพระราชดำริถึงบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง ดังพระราชดำรัสต่อนักเรียนทุนตอนหนึ่งว่าให้พึงนึกในใจว่าเราไม่ได้มาเรียนจะเป็นฝรั่ง เราเรียนเพื่อจะเป็นคนไทยที่มีความรู้เสมอด้วยฝรั่ง จวบจนปัจจุบันประเทศไทยมีระบบการศึกษาที่เอื้อให้ทุกคนในชาติได้รับการศึกษา และนี่คือกว่าจะเป็นไทย